วิธีการที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณซื้อประกันชีวิตไม่ได้อีกเลย นั่นก็คือความลังเลสงสัยค่ะ และการไม่ตัดสินใจสักที ไม่ตัดสินใจ มีความลังเลสงสัย ว่าประกันมันจะดีไหม ทำไปแล้วถ้าเราส่งไม่ไหวจะเป็นยังไง แล้วบริษัทจะจ่ายจริงไหมนะคะ อะไรหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ยอมตัดสินใจที่จะซื้อประกันสักทีหนึ่งนะคะ ปกติแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่เนาะ เวลาเราไปซื้อรถนะ ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า เราก็จะต้องอยากได้ประกันใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าของที่แบบไม่ดี มีตำหนิ คนขายก็ไม่กล้ารับประกัน คนซื้อก็ไม่กล้าซื้อ เหมือนกันค่ะ วันนี้ไม่ใช่แค่คุณมีเงินแล้วก็จะซื้อประกันได้นะ ประกันน่ะมันต้องซื้อด้วยสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ แล้วทำไมบอกว่าเราจะทำประกันไม่ได้เลย แค่ลังเลสงสัย แค่ไม่ได้ตัดสินใจตอนนี้ เลื่อนออกไปก่อนนะ ปีหน้าค่อยทำ อีกสองเดือนค่อยทำ โบนัสออกค่อยทำ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าประกันน่ะมันไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงิน มันต้องสุขภาพที่ดี วันนี้ถ้าคุณสุขภาพดีอ่ะ โอ้โห บริษัทยินดีที่จะรับเลยค่ะ แต่ถ้าคุณยังไม่ซื้อ ยังไม่ตัดสินใจ แล้วรอต่อไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าคุณตัดสินใจเรียบร้อยแล้วที่จะไม่ยอมให้ตัวเองมีประกันชีวิตในเวลานี้ แล้วเมื่อเหตุการณ์นะคะ มันเดินต่อไปเรื่อยๆ จากที่คุณผลัดว่าจะซื้อปีหน้า จะซื้ออีกสามเดือน เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาก่อนค่ะ เกิดอุบัติเหตุขึ้น เกิดมีอะไรบางอย่าง หัวใจวาย สโตรก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้บริษัทเนี่ยอาจจะต้องแบบต้องคิดนิดนึงนะ ถ้าจะรับประกันคุณต้องไปตรวจสุขภาพนะคะ เวลาโรคต่างๆที่คุณเนี่ยเป็นขึ้นมานะคะ ก่อนที่จะทำประกันเนี่ย บริษัทก็ไม่คุ้มครองอยู่แล้วค่ะ โรคที่คุณเป็นมาก่อน แล้วมีลูกค้าเพิ่งเนี่ยอีกหลายคนมากเลยนะคะ ที่วันนี้ผลัดไม่ได้ซื้อประกันโรคร้ายแรง แล้วไปเกิดคลำนะคะ เจออะไรที่มันผิดปกติ แล้วไปตรวจค่ะ เกิดเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมา ตอนนี้ทำไมคะ ก็อยากทำแล้วสิ เพราะว่าวันนั้นที่พี่พึ่งมาคุยก็บอกไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นตรงนี้นะคะ ไปนอนโรงพยาบาลได้ค่าชดเชยด้วย เรามีสวัสดิการอยู่แล้วก็ไม่ซ้ำซ้อนนะคะ มันมีแต่ได้กับได้อะค่าชดเชยอะแต่จริงๆแล้วไม่มีใครอยากได้ค่ะ แต่ว่าที่ทำเอาไว้เพราะว่าซื้อความเสี่ยง ไม่อยากที่จะรับความเสี่ยงเอาไว้เอง แต่กลับกันค่ะ วันที่คุณไม่ได้ตัดสินใจแล้วคุณไปตรวจเจอ แล้วอยากจะซื้อบริษัทก็ไม่รับแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะ ว่ามันง่ายมากที่จะปฏิเสธที่จะไม่ตัดสินใจ หมายความว่าคุณตัดสินใจไปแล้วว่าไม่ ไม่มีใครรับผิดชอบได้นะคะ นอกจากตัวของคุณเองค่ะ บางคนบอกว่ามันแพงเกินไปหรือว่าฉัน ไม่มีความเสี่ยงที่จะเป็นหรอกฉันดูแลร่างกายดี อันนั้นมันแค่เป็นคำที่ปลอบใจตัวเองค่ะว่าฉันยังไม่ทำไม่มีใครค่ะที่จะอย่างรู้อนาคตได้เลยนะคะ ประกันคือการประกันความเสี่ยง อย่างที่พี่เพิ่งบอกนะคะว่าพอถึงวันที่เราคิดว่าเราจะต้องได้ใช้ประกันแล้วแน่ๆเราอยากจะซื้อบริษัทก็ไม่ขาย แต่เวลาตัวแทนไปขายคุณก็ไม่ซื้อ เรื่องราคาคุยกันได้ค่ะ เพราะว่าแผนประกันมันมีหลายแผนมากๆเลย คุณแค่ตัดสินใจว่าคุณจะมีประกัน แล้วปรึกษาตัวแทนประกันชีวิตนะคะ เขาก็จะให้คำปรึกษาในแบบประกันที่เหมาะสม และเบี้ยประกันที่เหมาะสมกับคุณค่ะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีตัวแทนที่ดูแลนะคะ สามารถ inbox เข้ามาที่เพจนี้นะคะ add คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ ปรึกษาฟรีๆก่อนก็ได้นะคะ ก่อนการตัดสินใจ การทำประกันชีวิตจะต้องมีที่ปรึกษา แล้วก็มีตัวแทนที่คอยดูแลบริการค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ